ความรักกับความลับ ตอนที่สอง ความลับในคืนฝนตก ฝนตกหนักตั้งแต่หัวค่ำ ลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อนทั่วถนน คิมนั่งอยู่ในรถที่จอดหน้าโรงแรมขนาดกลางแห่งหนึ่ง รอไอซึ่งกำลังเดินโซซัดโซเซออกมาจากงานเลี้ยงรุ่นที่เธอไม่คิดจะไปในตอนแรก แต่ก็ยอมไปเพราะไอชวน คิม เสียงเรียกของไอดังก้องในความเงียบ เสียงอ้อแอของคนเมาทำให้คิมรีบเปิดประตูลงจากรถ เธอวิ่งกางร่มเข้าไปประคองร่างที่แทบจะยืนไม่อยู่ของเพื่อนสาวขึ้นมา บอกแล้วให้ดื่มน้อยๆ คิมบ่นเบาๆขณะพยุงอายขึ้นรถ ขอโทษนะ แต่มันเครียดอะคิม ไอตอบเสียงยาน แก้มแดงก่ำจากฤทธิ์แอลกอฮอล์และอารมณ์อ่อนไหว เครียดเรื่องแฟนอีกแล้วเหรอ คิมถาม แม้จะรู้คำตอบอยู่แล้ว เพราะก่อนงานเลี้ยงเพียงวันเดียว อายเพิ่งทะเลาะกับแฟนหนุ่มคนล่าสุดที่ตามจับผิดจนเธออึดอัดไปหมด เขาบอกว่าเราไม่รักเขาพอ ทั้งๆที่เราทุ่มเททุกอย่างให้แล้ว เสียงไอสั่นน้อยๆ คิมมองหน้าเพื่อนอย่างสงสาร อยากจะบอกว่าตัวเธอต่างหากที่รักอายพอสำหรับทั้งโลกนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ผ่านไปคิมปลอบ ขณะขับรถฝ่าสายฝน เมื่อกลับมาถึงห้องพักของคิม คิมพาอายขึ้นไปยังห้องของตัวเอง เพราะบ้านอายอยู่ไกล และฝนตกหนักจนขับไปไม่ได้ เธอให้เพื่อนสาวเปลี่ยนเป็นเสื้อยืดตัวโคร่งของตัวเอง คิมเองก็นั่งอยู่ปลายเตียง สวมเสื้อแขนยาวกับกางเกงวอร์มธรรมดา คิม อายเรียกเบาๆขณะนั่งอยู่บนเตียงด้วยท่าทางงุนงง ดวงตาแดงช้ำ หืม คิมเงยหน้าขึ้นจากผ้าขนหนูที่ใช้เช็ดผมให้อาย เธอเคยมีใครที่รักแบบมากๆบ้างไหม คิมนิ่งไป มือที่กำลังเช็ดผมค้างกลางอากาศ เธอหายใจลึกก่อนตอบเคยสิ มีมานานแล้วด้วย ใครเหรอ เรารู้จักไหม อายหันมามองด้วยดวงตากลมใส ติดผ้าจากแอลกอฮอล์ คิมสบตาเพื่อน แล้วตัดสินใจจะพูด ก็คนที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ไง อายขมวดคิ้ว เหมือนใช้เวลาประมวลผลคำพูดนั้น แล้วหัวเราะออกมาเบาๆ อย่าล้อกันแบบนี้สิคิม เราเมานะ เราพูดจริง เสียงคิมเบาจนแทบกระซิบ เรารู้สึกกับเธอแบบนั้นมาตลอด แต่เราก็รู้ว่าเธอไม่รู้ตัว อายชะงัก หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอไม่เคยคิดว่าคิมจะรู้สึกกับเธอแบบนั้น ไม่เคยแม้แต่จะมองว่าเพื่อนสนิทคนนี้จะเป็นอะไรมากกว่าคำว่า เพื่อน คิม แต่เรา เราไม่เคยรู้เลยนะ แล้วเราก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้หญิงที่รักผู้หญิงเหรอ คิมถามแทนประโยคที่ไอพูดไม่จบ เรารู้ เราไม่หวังอะไรหรอก แค่บอกไปเพราะมันอัดอั้นมานาน ไอเม้มริมฝีปาก นั่งเงียบ สายตาไม่กล้าสบกับคิม เธอรู้สึกแปลก รู้สึกสับสน และหัวใจมันเต้นแรงเกินเหตุ คิมลุกขึ้นจะเดินไปเปิดไฟที่ปิดไว้เพื่อให้บรรยากาศห้องไม่สว่างจ้าเกินไป แต่ยังไม่ทันถึงสวิตช์อายคว้าข้อมือไว้ อย่าเปิดเลย อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว เสียงอายเบาจนแทบไม่ได้ยิน คิมหันกลับมามอง ร่างบางของไอนั่งอยู่บนเตียง แสงจากถนนลอดผ่านผ้าม่านบาง ทำให้ใบหน้าของเธอดูคลุมเครือ น่าค้นหา คิม ไอพูดเสียงสั่น ถ้า ถ้าเราลองรู้สึกกลับไป จะสายไปไหม หัวใจคิมเต้นแรง เธอเดินกลับมาหาไอช้าๆ นั่งลงข้างๆ จนระยะห่างแทบไม่มี ร่างทั้งสองใกล้กันมากกว่าครั้งไหนๆ ดวงตาไอสั่นไหว ปากเม้มแน่นเหมือนลังเล แต่ก็ไม่ถอย ขิมเอื้อมมือไปแตะที่แก้มของอายอย่างเบาๆเธอพูดเสียงสั่น ไม่ว่าสายหรือไม่สาย เราแค่ดีใจที่เธอรู้ตัว ในช่วงชั่ววินาทีนั้น อายเอียงหน้าเข้ามาใกล้ และขิมก็โน้มหน้าเข้าไปใกล้เช่นกัน ริมฝีปากทั้งสองใกล้กันจนลมหายใจแทบปะทะ ร่างกายของทั้งสองต่างร้อนรุ่ม แต่อายชะงักเมื่อริมฝีปากขิมแตะที่ของเธอเพียงนิดเดียว เธอผละออกอย่างรวดเร็ว และเบี่ยงหน้าไปอีกทาง ขอโทษ เราทำไม่ได้ ขิมชะงัก ความรู้สึกทั้งหมดพังทลายทันที เธอฝืนยิ้มทั้งที่ในใจเหมือนถูกมีดแทง ไม่เป็นไร ขิมลุกขึ้น เธอแค่ ยังไม่พร้อม อายไม่พูดอะไร เธอเพียงแต่นั่งกอดเขามองออกไปนอกหน้าต่าง ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบที่อึดอัดเกินจะทน เช้าวันรุ่งขึ้น ไอตื่นมาพร้อมกับอาการปวดหัวจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ แต่ที่ปวดกว่าคือใจของเธอ ความรู้สึกเมื่อคืนยังวนเวียนอยู่ในหัว ริมฝีปากยังจดจำสัมผัสของคิมได้ แม้จะเพียงเสี้ยววินาที คิมทำอาหารเช้าไว้ให้บนโต๊ะ แต่เจ้าตัวไม่ได้อยู่ในห้อง มีเพียงโน้ตแผ่นเล็กๆวางไว้แทน ไม่ต้องพูดอะไร เราเข้าใจดีเสมอ ไอมองโน้ตแผ่นนั้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอไม่เคยรู้ตัวว่าความผูกพันที่มีต่อขิม มันลึกขนาดนี้ และยิ่งเธอผลักขิมออกไป เธอยิ่งรู้สึกเจ็บเอง ความสัมพันธ์ของขิมและอายจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ใน ความรักกับความลับตอนที่สาม